กรุงเทพมหานคร ศูนย์กลางนครรัตนโกสินทร์ สังคม เศรษฐกิจ และการขยายอาณาเขตเป็นอย่างไร ติดตามรับชมรับฟังได้ที่ The LECTURE Podcast กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศ มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ แหมชื่อยาวขนาดนี้ครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าชื่อเมืองหลวงของประเทศไทยแล้วนั้น เป็นชื่อเมืองหลวงที่มีชื่อที่ยาวที่สุดในโลก แต่ถ้าว่าคนไทยหลายคนอย่างเราๆครับ อาจจะยังไม่รู้ประวัติความเป็นมาของเมืองแห่งความศรีวิไลอย่างกรุงเทพของเรานั้น วันนี้ครับ The LECTURE จะมาเรียบเรียงให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วก็จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับว่าความเจริญระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เข้ามาถาโถมกรุงเทพมหานครในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นและตอนปลายนั้น มีความสำคัญอย่างไรจนถึงปัจจุบันนะครับ เล่าคร่าวๆก่อนครับ หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาได้แตกจากการลุกลานของพม่าที่นำโดยพระเจ้ามังระ พระเจ้าตากสินมหาราชหรือว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีครับก็ได้ย้ายเมืองหลวงจากเดิมที่เป็นอยุธยาย้ายลงมาเป็นธนบุรี เมื่อสิ้นยุคกรุงธนครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี ก็ได้สถาปนาตนเองครับขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งจักรีวงศ์และก่อกำเนิดเมืองหลวงแห่งใหม่ที่มีชื่อว่าบางกอกหรือว่ากรุงเทพมหานครในปัจจุบัน เดิมนะครับ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองนั้น ในช่วงปีพศที่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด โดยประมาณ ถ้าแปลงเป็นคริสตศักราชก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งในช่วงเวลานั้นครับ ตรงกับยุคของพระเจ้าจอร์จที่สามที่ปกครองจักรวรรดิบริเตนหรือว่าจักรวรรดิอังกฤษอยู่ในเวลานั้นด้วย กรุงเทพมหานครครับริเริ่มการสร้างจากพระบรมมหาราชวังหรือว่าเขตพระราชวังในปัจจุบัน ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ครับ สยามก็ได้ทำสงครามกับพม่าอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสงครามที่หลายคนอาจจะคุ้นหูหรือว่าคุ้นชื่อกันมาก สงครามนี้ครับมีชื่อว่าสงครามเก้าทัพ อย่างที่เราพอจะทราบกันดีครับ สยามในช่วงต้นรัตนโกสินทร์นั้นยังไม่มีถนนในการสัญจรรถยนต์ ดังนั้นครับคลองหรือว่าแม่น้ำนั้นเป็นสิ่งเดียวที่จะสามารถบุกเบิกความเจริญนี้ได้ทำให้มีการเริ่มต้นการขุดคูคลองเพิ่มขึ้นมาครับหลายสายทั่วกรุงเทพ อาทิเช่น คลองแสนแสบ คลองพดุงกรุงเกษม คลองหัวลำโพง และอีกหลายคลองมากมายครับจนปัจจุบันนี้ กรุงเทพมหานครของเรานั้นมีคลองทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คลอง นอกจากคลองเหล่านี้ครับจะเป็นที่มาของการบุกเบิกความเจริญและเขตต่างๆของกรุงเทพแล้ว คลองเหล่านี้ครับก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการบุกเบิกเศรษฐกิจของสยามและกรุงเทพในเวลานั้นอีกด้วย การปลูกข้าวทำนาขายข้าวให้กับชาวต่างชาติครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นอย่างมาก หลังจากนั้นครับมีการขยายรูปแบบเศรษฐกิจในสัญญาการค้าระหว่างสยามและอังกฤษ ชื่อว่าสัญญาเบอร์นี่และสัญญาเบลริงอีกด้วย เราพูดถึงอังกฤษกันมามากแล้วครับ หลังจากนี้เราจะมาพูดถึงสหรัฐอเมริกากันบ้าง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ยุคสมัยรัชกาลที่สามครับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว นายแพทย์ที่มีชื่อว่า แดนบิส เบดลีย์ หรือที่ชาวสยามหลายคนติดปากกันเรียกว่าหมอบัตเล่นะครับ หมอเบลเล่คนนี้นะครับ มีความประสงค์ที่จะเข้ามาในสยาม ไม่ได้ที่จะมาเผยแพร่อิทธิพลของสหรัฐอเมริกาแต่อย่างใด แต่มีความพยายามที่จะเผยแผ่ศาสนาคริสต์ให้แก่ชาวสยาม และให้ความรู้ทางการแพทย์ในรูปแบบของสากลโลกแก่สยาม อีกทั้งครับยังนำเครื่องพิมพ์ที่เป็นภาษาไทยเข้ามาในสยามเป็นครั้งแรกอีกด้วย และหมอเบลเล่คนนี้ครับ เป็นผู้ที่แปลรัฐธรรมนูญ แบบเสรีนิยมของสหรัฐอเมริกาเป็นภาษาไทยให้ประจักษ์แก่สาธารณะอีกด้วย ต่อมาครับในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด หรือว่าคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ สยามครับได้ทำหนังสือสัญญากรุงเทพอังกฤษเป็นไมตรีการค้าต่อกัน ซึ่งมีนามว่าสัญญาเบลริงตามที่กล่าวมาข้างต้นเลยครับ ต่อมาครับในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสี่ หรือว่าคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด หากว่าเราเทียบกับประวัติศาสตร์สากลแล้วนะครับ จะอยู่ในช่วงของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรป กรุงเทพมหานครหรือว่าบางกอกของเราในเวลานั้นครับ ก็ได้ริเริ่มสร้างถนนที่ผสมผสานความรู้และเทคโนโลยีของชาติตะวันตก ถนนนี้ครับหลายคนคุ้นชื่อและรู้จักกันดี ถนนนี้ครับมีชื่อว่าถนนเจริญกรุง ต่อมาครับในสมัยรัชกาลที่สี่นี้นะครับ นายฝรั่งจากยุโรปก็ได้เริ่มเข้ามาในบางกอกอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาฝรั่งเศส รวมถึงอังกฤษ ภายใต้ British East India Company ถึงแม้นะครับว่าอังกฤษจะถือครองพื้นที่ British Burma หรือว่าพม่าในเวลานี้ครับที่ถูกอังกฤษยึดครองอยู่ มีความพยายามที่จะเข้าถึงสยาม แต่ดูเหมือนว่าจักรวรรดิบริเตนครับจะมองเห็นสยามเป็นเพียงรัฐกันชน ระหว่างบริเตนกับฝรั่งเศส ที่ตอนนี้ครับฝรั่งเศสถือครองพื้นที่ลาว กัมพูชา และก็เวียดนาม หรือว่าเต็มพื้นที่อินโดจีนในตอนนี้เลยนะครับ นอกจากความพยายามที่จะปกป้องอาณาเขตของสยามจากชาติอาณานิคมแล้ว รัตนโกสินทร์ในช่วงรัชกาลที่สี่ครับ จะมีความรู้ วิทยาการ ศิลปะและเทคโนโลยีทางตะวันตกที่เข้ามาในสยามดินแดนบางกอกอย่างเหลือล้น ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายภาพ การสร้างอาคารที่มีศิลปะผสมผสานของฝรั่งเศสและว่าอังกฤษ และใน อี พี ต่อไปครับเราจะมาว่ากันถึงยุคสมัยรัชกาลที่ห้า อันเป็นยุคที่สำคัญที่บางกอกของเรานั้นมีความเจริญเทียบเท่ากับชาติที่มีอารยะในตะวันตก มาต่อด้วยการปฏิวัติสยามในปี สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า บทบาทของสงครามโลกครั้งที่สอง และบางกอกที่เข้าสู่ในยุคโลกาภิวัตน์ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตรงนี้ อย่างไรก็ตามครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ และหนึ่งกดติดตามครับ เพื่อคุณครับจะได้ไม่พลาดความรู้และสาระดีๆ จาก The Lecture Podcast สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ